ความสุขที่แท้จริงคืออะไรขอรับก็คือความสุขที่เราสามารถปล่อยวางความยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างได้ถอนอุปทานถอนความยึดมั่นถือมั่นขอรับพู้เจ้าบอกอะไรในโลกนี้ถ้าเรายึดเนี่ยทุกหมดอืเพราะสิ่งที่เรายึดมันจะมีการแปลเปลี่ยนมันไม่คงที่นะเวลาเรายึดเนี่ยเพราะเราชอบรสอร่อยของมันเราพอใจในรสอร่อย แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรากําลังพอใจในถดขอหลอกมันกําลังเปลีป่ยนแปลงและเดินไปสู่การแตกสลายการเสื่อมทุกจะเกิดขึ้นเพราะการแปลปวนของสิ่งที่เราพอใจที่เราชอบอยู่ดังนั้นถ้าเรามองมองเห็นมันล่วงหน้าด้วยการมีธรรมะของพระศาสดาเห็นมันล่วงหน้าแนละ้วเออเรารักเราชอบเราได้มาก็จริงแต่เรามองข้างหน้าว่าเออที่สุดมันก็เสื่อมไปเดี๋ยวเราก็เสียไปเป็นธรรมดา วันหนึ่งมันเสื่อมวันหนึ่งมันเสียไปแล้วก็ออกมีปัญญารู้แล้วเราก็